แม่พิมพ์เป็นยังไงครับอาจารย์ ไม่รู้เนื้อก่อนพิมพ์อาจารย์ ไม่รู้ รู้อะไรกันบ้างเนี่ย เข้าใจยังเนี่ยฟิลผมอ่ะแล้วเราก็ให้คนพวกนี้โอ้โหนี่สุดยอด เป็นปรมาจารย์อธิบายผิดกันหมดอันนี้เบอร์หนึ่งของเมืองไทยครับ สุดยอด พอถามอะไร ไม่รู้เรื่องเลยไม่มีความรู้เรื่องอะไรที่มันถูกต้องสักเรื่องหนึ่งเลย แล้วจะเป็นเบอร์หนึ่งจะเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการเรื่องอะไรเนี่ย ถามตัวเองและตอบตัวเองคนถ้าเป็นคนที่ไม่รู้แล้วโกหกคนอื่นว่ารู้เนี่ย โห เสียหายนะ ตัวเองไม่มีความรู้แล้วไปเทียบไปตัดสินพระชาวบ้านด้วยความไม่รู้ของตัวเองแล้วหลอกคนอื่นว่าตัวเองรู้เนี่ย นะ พระพุทธองค์ทรงตรัสเรื่องนี้ไว้แล้วนะไปหาอ่านบทความผมดู หลอกแม้แต่ว่านิพกหรือคนอื่น ด้วยมุสาวาจา อวดเป็นคนรู้แล้วไม่ได้รู้จริง คนเหล่านี้เรียกว่าคนถ่อย พระพุทธองค์บอกว่าคนถ่อยมีอยู่20ประการ นะ หลอกคนอื่นหรือแม้แต่ว่านิพกว่าตัวเองเป็นผู้รู้ ทั้งที่ตนเองไม่รู้ พอผู้คนถามเอาความรู้แล้วไม่ตอบเลี่ยงประเด็นเสีย หรือว่าลบเม้นลบโพสต์ทิ้งไป คนเหล่านี้คือคนถ่อยนะ แล้วเราก็เรียกเขาว่าเป็นอาจารย์ ใช้ความรู้อะไร <laughs> กับตาลปัตรนะผมจะบอกให้นะ กับตาลปัตรหมายถึงว่า สมัยก่อนเนี่ยเวลาพิพากษาคดีนะ ให้เป็นความรู้ เวลาพิพากษาคดีเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินจะเป็นคนพิพากษาลงโทษ แก่ นักโทษผู้นั้น ด้วยวิจารณญาณของพระองค์เอง ทีนี้ก็จะมีกลุ่มพระสงฆ์ซึ่งนั่งอยู่ในที่ประชุมด้วย สมัยก่อนเขาก็จะมีพวกพระสงฆ์ด้วยนะเพราะท่านเป็นผู้รู้ พอพระเจ้าแผ่นดินตัดสินผิดหรือว่าลำเอียงหรือว่าไม่ยุติธรรม พระเขาก็จะกลับตาลปัตรเพื่อให้พระองค์เห็นว่าไม่เห็นด้วย กับคำตัดสิน มันจึงเป็นที่มาของคำว่ากลับตาลปัตรนะ วันนี้ก็เหมือนกันเรานับถือคนผู้คนเป็นผู้รู้ชำนาญการ จากไหนเรื่องอะไรเรื่องพระเครื่อง ความรู้เรื่องพระตรงไหนอ่ะ รู้จริงตรงไหนชำนาญการเรื่องอะไรตรงไหนเรื่องเนื้อเรื่องพิมพ์เรื่องความเก่าไอ้นั่นมันชำนาญการแค่พื้นฐาน รู้เรื่องแค่พื้นฐานมีความรู้แค่พื้นฐาน หรือมีนิทานนิยายมาเล่าสู่กันฟังไอ้นั่นมันเป็นนักเล่านิทาน ความรู้เรื่องพระเครื่องต้องเจาะลงไปว่ามันเป็นยังไงแล้วต้องได้คำตอบอันเป็นแก่นเป็นเนื้อแท้ของความรู้ อันนั้นแหละเขาเรียกว่าผู้รู้ผู้ชำนาญการ นะอย่าไปเรียกทุกคนเฮ้ยคนนั้นก็ครูคนนี้ก็ครูสอนหน่อยอ่านหนังสือเก่งหน่อยก็ออกมาให้ความรู้มาสอนเป็นครูกันหมดเป็นอาจารย์กันหมด ไม่มีความรู้เลยนะแค่ครูพักลักจำมาหาในเน็ตบางคนหามาบางทีเอาบทความผมไปโพสต์ไม่ให้เครดิตด้วยนะ ทุกคนก็โอ้อาจารย์กูเก่งสุดยอดเขียนพอมาเจอผม แม่งอ่านไม่รู้เรื่องเลยเหี้ย มันเขียนหาอะไรไม่รู้กูไม่รู้เรื่องอ่านอีกเป็นปีแล้วยังไม่เข้าใจ เห็นไหมมันต่างกันบนความเชื่อพอคุณเชื่อคนนู้นปุ๊บคนนู้นเอาบทความผมไปโอ้ยอาจารย์แม่งสุดยอดสุดยอดแต่พอผมว่าไปเฮ้ยไอ้บ้านี่แม่งเขียนอะไรของแม่งไม่รู้เรื่อง กลับตาลปัตรนะผมกำลังบอกว่าความรู้มันกำลังกลับตาลปัตร ด้วยความรู้ที่ผมลงไปนี่แหละ นะตรงไปตรงมานะ ความรู้มันยังเดินทางออกไปอีกไม่ใช่อยู่แค่30แล้วก็คาดเดาหมดเลย30ผิดด้วย ตั้งตนเป็นคนรู้อวดรู้สู่รู้ นะสร้างภาพ ความรู้ไม่มี แล้วมันจะชำนาญการได้ยังไงนะวงการนี้มันจะพัฒนาได้ยังไงถ้ามันไม่มีความรู้มีแต่ความเชื่ออุดมงมงายไปด้วยความเชื่อ เชื่อตำราเชื่อคนโดยไม่เชื่อความจริงไม่ยอมค้นหาความจริงกัน เรียนรู้กันอยู่แต่บนความเชื่อแล้วมันจะไป แล้วจะไปมีความรู้ได้ยังไงชอบก็แชร์เลยเพราะมันเป็นเรื่องจริงนะ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็แชร์นะเราให้เขารู้ว่าเรารู้แล้ว เรารู้แล้วแม้จะแชร์ไปแล้วโดนบล็อกอย่างที่เมื่อกี้ท่านสิทธิชัยบอกผมก็รู้อยู่แล้ว มันหลอกลวงนะความรู้ไม่มีแล้วคุณจะไป นั่งเป็นกรรมการตัดสิน ตลกมากเลยนะใช้ความรู้อะไร พระที่ทำในคราวเดียวกันจากคนเดียวกันถึงจะเป็นพิมพ์เดียวกันแต่พระจะไม่มีความเหมือนกันแม้ว่าจะออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกันใช่ตัวแปรมันเยอะนะ ตัวแปรมันเยอะมันควบคุมไม่ได้ไง 4M อ่ะ นะไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์ถ้าแม่พิมพ์ไหว อ่อนไหวได้มันก็เพี้ยนได้ ถ้า แม่พิมพ์ไม่ได้ถ้าเนื้อมันไม่ได้เนื้อมันควบคุมอะไรไม่ได้มันก็เพี้ยนได้ ใช่ไหม แล้วก็กระบวนการผลิตถ้าควบคุมไม่ได้เช่นระหว่างผลิตก่อนผลิตหรืออะไรก็ควบคุมไม่ได้ มันก็ไม่ได้อย่างการผสมเนี่ยมันควบคุมไม่ได้ควบคุมมวลสารจะให้ไปเห็นไปต้องมีต้องเห็นต้องเป็นน่ะควบคุมไม่ได้แล้วแต่เราจะไปบอกว่าเอ้ยมันต้องมีต้องเห็นต้องเป็นนั่นมันกำลังฝืนธรรมชาตินั่นมันกำลังกำหนดกฎเกณฑ์ที่ ไม่ถูกต้อง ไม่ยอมรับความจริงในสิ่งที่มันเป็นนะว่ามันควบคุมไม่ได้อาจจะมีหรืออาจจะหมดท่านไม่ใส่ไปก็ได้มันจะไปบอกว่าต้องเห็นทรายเงินทรายทองนะถึงจะแท้ ไปกำหนดอย่างนั้นความรู้ที่ไม่ถูกต้องและพร่องความรู้และอวดรู้สู่รู้ที่จะไปกำหนดให้อะไรจะต้องเป็นจะต้องเห็นจะต้องมี นะที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ไงไอ้คนกำหนดให้พระมีปัญหา นะเข้าใจผมนะ คนที่เคยเห็นแม่พิมพ์พระสมเด็จและครอบครองอยู่ สามารถจะตอบได้ว่าพระแท้หรือปลอมเพราะจะรู้ถึงขั้นตอนการผลิต ไม่เหมือนพระที่ผลิตจากโรงงานทั่วไป หรือผลิตมาเพื่อให้เหมือนของแบบดั้งเดิมสามารถตรวจสอบได้ใช่ไหมครับถูกต้องคนที่รู้จักแม่พิมพ์ ไม่ใช่รู้จักแค่แม่พิมพ์นะมันจะต้องรู้จักขบวนการผลิต และมันจะต้องรู้ส่วนอื่นๆอีกเยอะนะเยอะมากเลยด้วยไม่ใช่ว่าคุณเห็นแค่นี้แล้วคุณไอ้ยกูรู้จักแม่พิมพ์นะเย่โหไม่ใช่นะยังมีขั้นตอนอีกบานนะเถอะ คนที่รู้ทั้งหมดนะ มันเขาถึงจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดได้เขาถึงจะแยก แท้เท็จออกไปได้จากความรู้เขาเลยจากคำอธิบาย ทีนี้แม่พิมพ์มีลักษณะยังไง ก็ยังไม่รู้เลย นะ มีเป็นหมื่นเป็นแสนอันนะไปดูทางใต้ เอาออกมาจากแม่พิมพ์ยังไงจะตัดยังไงไม่เพี้ยนพิมพ์หรือยังไงแงะแคะแซะ ถามว่าคนรู้เขาก็รู้แล้วมันไม่ใช่นะ แม่พิมพ์อย่างนั้นมันไม่ถูกต้องมันก็ไม่ถูกต้อง มันจะมีปัญหาในขั้นตอนกระบวนการผลิตตอนไหน คนรู้จักเขาก็รู้แล้ว คนที่เขารู้เขาก็อธิบายได้ นะอธิบายได้ทั้งหมดนั่นแหละผมถึงบอกว่าเราหลงถ้าเราผ่านแม่พิมพ์ไม่ได้เราก็ วนเขาเรียกว่าวนหนึ่งคืออะไรดูเนื้อสองดูพิมพ์สามดูความเก่าสี่ดูรอยตัดตอก นะแล้วก็อ้างว่าไอ้สี่อย่างนี้มันเป็นมาตรฐานพอเจออีกองค์หนึ่งก็ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าพิมพ์ถูกเนื้อใช่ความเก่าได้พิมพ์ถูกเนื้อใช่ความเก่าได้แม่พิมพ์อ่ะ ไม่รู้กระบวนการผลิตอ่ะไม่รู้ตัดต่อยังไง ไม่รู้กดหลังยังไงไม่รู้เอาอธิบายมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ไง แล้วแท้ยังไงเนื้อพิมพ์ความเก่า มันใช่ที่ไหน ความรู้มันหายไปตั้ง70จาก100อ่ะ แล้วก็คาดเดาไอ้เนื้อไม่ใช่ พิมพ์ไม่ถูก หายไปอีกบรรลัยหมด ใช้ความรู้ไม่ถูกอธิบายความรู้ไม่ได้เพราะไม่เข้าใจ ไม่มีความรู้ นะชัดเจน แค่เป็นคนรู้ทั่วไปธรรมดาแล้วก็อวดตนเป็นคนรู้สู่รู้ นะ เพราะไม่งั้นพระแท้ของคุณเองไม่มีวันแท้ผมบอกแค่นี้แหละ เพราะไม่รู้จะดูแท้ยังไงใช้ความชอบความเชื่อชอบผมเช่าชอบผมก็รับเข้าประกวด ชอบผมก็ซื้อแล้วชอบไหมไม่ชอบ จบ แท้ไหมไม่รู้ไม่ชอบ แท้ไงอ่ะไม่รู้ไม่แท้ไงไม่รู้กูไม่ชอบ ง่ายสำหรับคำตอบพวกเขาอ่ะบนความที่ไม่รู้แล้วเราก็คิดว่าอ๋อเขารู้ไม่รู้อะไรเลย <laughs> ไม่รู้อะไรที่มันเป็นความรู้เลยนะวันนี้ผม เอาด้นๆอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าก็รู้สึกเสียใจกับน้องที่เขา คือเขาต้องการใช้เงินจริงๆอ่ะ นะแล้วก็โดนปฏิเสธมาด้วยคำตอบมันง่ายมากสัวเขาเรียกว่าสัวมาก พระเก๊ อยู่กับเซียนพระแท้อ๋ออยู่กับเซียนพระแท้อยู่ในบ้านเคยมีคนบอกว่า เวลาเราเอาพระไปให้เซียนดูบางทีเขาบอกว่า พระของเราสวยดีนะจะแลกไหม แลกพระในคอเขาเนี่ยพระในคอมันเก๊มันเอาไว้แลกแล้วเราก็ถามอะไรวะ เพื่อนบอกพระในคอเก๊กูเอาไว้แลก ประมาณนี้นะอย่าไปคิดว่าพระในคอ ส่วนเรื่องจริงๆเนี่ยผมไม่รู้ แต่เพื่อนบอกมาว่าพระในคอเอาไว้แลกเอาไว้แจกคนนู้นคนนี้ ว่าโอ้ผมใช้ประจำผมแขวนอยู่ จริงๆพระปลอม <laughs> ขำอย่าไปซีเรียสโลกมันคือละครนะอย่าไปซีเรียส เนี่ยเรียนรู้กันอย่างเงี้ยสนุกสนุกนะ อะไรมันเป็นข้อเท็จจริงผมก็จะบอกว่าเป็นข้อเท็จจริงความรู้มันขาดหายพร่องไปตรงไหน ถ้าเคยได้ยินไหมเขาพูดเรื่องแม่พิมพ์มานั่งอธิบายไหมได้แต่คาดเดาว่าเชื่อว่าไอ้รอยนี้เกิดจากตรงนี้ไอ้รอยนี้เชื่อตรงนี้เชื่อมันเชื่อกันหมดเลย หาสาระความจริงไม่เจอเพราะอะไรไม่รู้จักแม่พิมพ์ไม่รู้จักกระบวนการผลิตไม่รู้จักมาตรฐานไม่รู้จัก แต่กูตัดสินได้กูตัดสินได้ กูเสนอหน้านั่งเป็นกรรมการใหญ่ ความรู้มีไหม ถูกต้องไหม เราไม่เคยตรวจสอบ วันนี้คงพอจะมองเห็นภาพนะ ผมว่าวันนี้น่าจะได้อะไรไปเยอะๆนะ เราต้องเรียนรู้เพื่อจะให้รู้เท่าทัน มองเห็นความผิดปกติหรือความเป็นไป เห็นข้อเท็จจริงที่เราจะต้องเคารพความจริงในสิ่งนั้นเป็นด้วยกันนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันต้องมีต้องเห็นต้องเป็น ไม่มีมีเห็นต้องเป็นควบคุมได้ที่ไหนนะ สนุกอ่ะถ้าถัดจากนี้ไปนะสนุกถ้าเราไม่วางความรู้เดิมเพราะมันมีความจริงอยู่นิดเดียวนี้เดียว ดังนั้น มันโนเข้ามาในสมองเราหมดนะอย่างหลวงวิจารณ์มีไม่มี แล้วจะมาเล่าเป็นตุเป็นตะจะมาเอามีแม่พงแม่พิมพ์โอ้โหเต็มบ้านเต็มเมือง จะมีพิมพ์เล่นกันเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์มาตรฐานสากล มีไหม <laughs> เคารพความจริงนี่ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีแล้วเรื่องราวที่ผ่านมาก็ผมบอกแล้วมันผิดหมด ไม่งั้นผมจะมานั่งอธิบายให้ท่านได้ฟังกันยังไงว่าไอ้ตำราก็ผิด ปรมาจารย์อะไรก็เขียนมาผิด คนที่เป็นอะไรยังไงแม่งก็ตัดสินกันผิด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 กัน นะ แล้วไงอ่ะ พระเคยแท้ ความรู้นั่นเป็นความเชื่อทั้งหมดเลย ความรู้มันเลือกคน ใครอยากรู้ก็มานั่งฟังกัน ความรู้มันเลือกคน ใครอยากรู้ก็มานั่งฟังกันอย่างน้อยก็ได้ วิธีคิด วิธีค้นหา คำตอบความจริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณมันขึ้นอยู่กับความรู้ ที่เขาจะได้รับกันไปคนไม่อยากรู้เขาก็ไม่ฟังก็ไม่เป็นไรแล้ววันหนึ่งมันก็จะเข้าใจว่าผมพูดอะไร คนที่เรียนรู้ได้ก็จะชื่นชมว่าผม ให้ความรู้ บางคนก็บอกว่าไอ้นี่แม่งทำลายวงการ ก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องของมุมมองของแต่ละคน นะมีคนเสียผลประโยชน์มีคนได้ประโยชน์เยอะกว่าก็ ไม่เป็นไรเอาความจริงมาคุยอะใครจะเสียผลประโยชน์ใครจะได้ประโยชน์ใครจะได้ความรู้หรือไม่ได้ความรู้มันไม่ได้อยู่ที่ผมไงแต่ผมพูดความจริง นะผมพูดอันเป็นข้อเท็จจริง ถ้าอันไหนไม่จริงก็พรบคอมไป ก็ไม่เป็นไรผมไม่กลัว ขนาดพวกนั้นโกหกแม่งยังไม่กลัวเลย นะไม่ใช่ว่ามีริ้วล้อ300 400มาเย้ยวเย้ยวเย้ยวแต่เอาความไม่รู้มาสอนแล้วผลสุดท้ายมันก็ต้องลบ เพราะมันตอบไม่ได้ขายที่หน้ามันคากระดานอยู่อย่างนั้น เพราะความไม่รู้ไงและสู่รู้พยายามสู่รู้นะ ท่านจะเห็นนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไลฟ์สดกันแล้วหาเงียบ เพราะอะไร เดี๋ยวโดนถามกลางกระดานโดนแคปแล้วก็เดี๋ยวขายที่หน้า แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่นะความรู้มันจะอยู่นะความไม่รู้มันก็อยู่นะอย่างที่ผมพูดในความรู้ก็ยังอยู่ความไม่รู้มันก็อยู่ คือแล้วถ้าวันหน้ามันเป็นจริงหมดถ้าความรู้มันอยู่ ผมก็ไม่กลัวผมบอกแล้วผมไม่ลบ ความรู้มันอยู่ แต่ถ้าผมพูดอะไรผิดขายที่หน้ามันก็ยังอยู่ความไม่รู้มันก็ยังอยู่ นี่แหละระยะทางมันพิสูจน์มาการเวลามันก็พิสูจน์ความจริงของมันเอง นะเราอย่าไปกลัวไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก เพราะความจริงมันเป็นแบบนี้เอาความจริงมานั่งคุยกัน ก็นั่งฟังกันไป สบายๆบล็อกได้บล็อกไปครับท่านกิติชัยบอกว่าความจริงก็คือความจริงยังไงก็หนีความจริงไม่ได้หรอกครับใช่ใช่นะ บางทีผมก็เตือนแล้วว่าอย่าไปไอ้คนเขาสอนมีหลวงวิจารณ์เราไปบอกว่าไม่มีหลวงวิจารณ์ เขาก็ไม่รับหรอกนะ เพราะเขาเล่นพิมพ์หลวงวิจารณ์เราไปบอกไม่มีหลวงวิจารณ์เอาข้อมูลจริงไปให้ดูเขาก็ไม่ดูหรอก เพราะอะไร เขาเสียผลประโยชน์นะ ดีไม่ดีฟ้องกลับเป็นจำเลยแบบผมโดนไงก็แค่นั้น ไม่เป็นไรวันหนึ่งความจริงก็ปรากฏก็ไม่มีอะไรบริสุทธิ์ เอาง่ายๆไปเช่าพระในกลุ่มที่เปิดสอนมาสักองค์แล้วเอาไปให้ ไปทำให้เก่า ทาสีพระให้เปลี่ยนไปแล้วเอากลับไปถามเขา ใหม่จะได้คำตอบต่างกันแน่นอน เขาถ้าเขายึดอย่างอื่นที่มันไม่ถูกต้อง มันก็คำตอบมันก็เปลี่ยนไป นะถ้ายึดพิมพ์ยึดเนื้อเป็นหลักยึดความเก่าเป็นหลักอย่างที่ผมบอก แค่เราเอาพระมาล้างพระมันเปลี่ยนสภาพเขาก็อาจจะตีปลอมได้ นะ ถ้าสมมติได้รางวัลที่หนึ่งมานะ เราไปล้างมาพระมันดูใหม่เขาก็ดูไม่เป็นละ หรือถ้าเรา ชนะเลิศมาเราชนะรางวัลได้รางวัลมาเราลบพิมพ์ออกเขาก็ดูไม่เป็นละ มันไม่มีพิมพ์เขายึดพิมพ์เป็นหลัก แล้วทำไมไม่ดูเนื้อแต่แม่นเนื้อทำไมเนื้อมันก็ถูกนะ คือถ้าพิมพ์มันเสียเนื้อมันก็ยังถูก ก็มันผิดพิมพ์เอ้า แล้วตอนที่แล้วกูได้รางวัลมาเนี่ยทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ทั้งความเก่ามันได้พอลบพิมพ์ออกไปความเก่าหาย กลายเป็นพระปลอมมันก็ยืนยันเนื้อดิเนื้อมันใช่ก็แท้ดิถ้าใบเก่าก็ยังมีนี่ก็ต้องเป็นพระแท้เว้ยเขาไม่เล่นกันมันพิมพ์มันไม่มีเอ้า มันไม่แท้แล้วเหรอ มันไม่แท้แล้วเหรอ <laughs> ถูกไหม มันก็ยังแท้อยู่ก็ใบมันมียืนอยู่อ่ะทำไมแต่มันเพียงแค่มันไม่มีพิมพ์ มันปลอมได้ไงอ่ะ ก็มันไม่มีพิมพ์ ผิดพิมพ์มึงก็ว่าไม่ดีเพี้ยนพิมพ์ก็ไม่ได้ ไม่มีพิมพ์ก็ไม่เอาแต่เวลาจะตอบพระชาวบ้านเขาบอกอันเนื้อมันไม่ใช่อ่ะเพราะนี่เนื้อมันยังใช่อยู่เลยนะ มันไม่มีพิมพ์อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกยึดเนื้อ ปวดหัวนะ ถามว่าถ้ามันเหลือแต่ไม่มีพิมพ์พวกเรายังตัดสินได้ไหม ได้นะ อันนี้แท้ เห็นป่ะเพราะเราไม่ยึดพิมพ์ยึดเนื้อ มันก็ยังมีคำตอบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ความรู้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันต้องเปลี่ยนใหม่นะเพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยระบบมันเปลี่ยนละความรู้มันเราขยับ เห็นไหมวันนี้ผมก็มาบอกแล้วไอ้เนื้อพิมพ์ความเก่าเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบไม่ใช่ แอบอ้างพระราชทานบรรดาศักดิ์ติดคุกไหมครับ ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าหาตัวตนไม่ได้มันก็โดนพรบ การนำเข้าอันเป็นเท็จก็แค่นั้น นะ ถ้าแอบอ้างก็ถ้าเรายึดเราเอาถ้ามันเป็นความเท็จมันก็เป็นความเท็จ มันก็เป็นความเท็จมันก็มีความผิด ทีนี้ใครเป็นผู้เสียหาย กฎหัวและกฎหมายบ้านเราเนี่ยเราก็เห็นอยู่มันทำความผิดเนี่ย แล้วตำรวจถามว่าคุณเป็นผู้เสียหายปะ ไม่ใช่ผู้เสียหายว่ะ แต่ รัฐเสียหาย คนส่วนใหญ่ของประเทศเสียหายและอัยการมันจะลงมาฟ้องว่าล่ะ อัยการก็บอกว่าต้องให้ คนที่ เสียหายไปแจ้งความรัฐเสียหาย แล้วใครจะไปแจ้งความวะถ้าเราไปแจ้งความไปอะไรเนี่ยโอ้โหแม่ง ตลกอ่ะ ตำรวจก็จะถามคุณเป็นผู้เสียหายปะ ไอ้คนพวกนี้มันก็เลยแสดงเรื่องราวเท็จบนคอมพิวเตอร์บน YouTube ได้นะ เพราะ ใครเสียหาย ไม่รู้ และอย่างเราสมมติเราก็ไม่ใช่ผู้เสียหายต้องไปนั่งรวบรวมเอกสารอะไรแล้วมันจะทำให้ไหม แต่ละคนตำรวจยังไม่อยากรับเรื่อง แล้วก็บอกเราต้องไปแจ้งความต้องอย่างงู้นอย่างนี้ตำรวจทำป่ะล่ะ ตำรวจก็บอกโอ้ยมันเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์คุณต้องไปปอท.ใครจะถอดสังขารไปวะ ใช่ไหมไอ้พวกนี้มันก็เลยได้ใจมันก็แสดงละเรื่องเท็จมาเราไม่มีองค์กรอะไรที่มารองรับอะไร ไอ้องค์กรที่มาทำถ้าไม่ได้ตังค์แม่งก็ไม่ทำ ไอ้เราเสียเงินมากๆเราก็แม่งเสียเวลาด้วยก็ขี้เกียจทำนะมันก็กลายเป็นจุดอ่อนที่ให้ไอ้ความเชื่อเหล่านี้มันก็ลอยชายอยู่ได้ ท่านบอกว่าขอบคุณครับครูกับความรู้ที่มีเหตุผลที่เป็นจริงของรองรับ กับเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในวงการพระเครื่องครับมันเป็นอย่างนี้แหละ เราไม่รู้ปัญหา คือเราเองไม่รู้ว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนปัญหามันอยู่ที่ใครใครคือปัญหาอะไรคือปัญหาในการเล่นพระสะสมพระ ตอนนี้วันนี้เราก็ได้พูดกันแล้วนะเรารู้แล้วนะปัญหาอยู่ที่ตัวกลางอยู่ที่ความรู้ ที่ไม่พอไม่ถูกต้องและพร่องความรู้แล้วก็อ้างตนเป็นคนรู้ที่จะไปตัดสินพระชาวบ้านเขาอ่ะนี่แหละ ผมถึงทวงถามเรื่องความรู้ไงและมักจะหนี กระดานหรือไม่ก็ปิดหายกันไปหมด ช่วยกันตรวจสอบความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยฟังผมไปเนี่ยเวลาใครไลฟ์สดหรืออะไรเนี่ยถามเนื้อความจริงเป็นไงครับเคยเห็นแม่พิมพ์ไหมครับอาจารย์เป็นยังไงครับ นั่นก็ตายหากันหมดแล้ว ไม่ต้องถามผมหรอกนะผมรู้ไม่งั้นผมตั้งคำถามไม่ได้นะแล้วผมไม่ใช่เซียนผมยังไม่ถึงเวลาตอบ ผมก็แค่คนศึกษาณวินาทีนี้ท่านเป็ดบอกว่าทำไมคนพวกนี้พอถามเอาความรู้ ไปแล้วไม่เคยตอบเลย แล้วก็เอาแต่บล็อกเอาแต่พวกพ้องมาลุมด่าทอกันอย่างเดียว มันพวกอาศัยความเชื่อไง มันก็เลยต้องอาศัยความเชื่อหล่อเลี้ยงแล้วก็ถ้าเรามองมันมองเห็นว่าเราขัดผลประโยชน์เมื่อไหร่เนี่ย เรากลายเป็นศัตรูนะเขาไม่ได้มองว่าเราถามเพื่อเอาประโยชน์กับพวกเขาด้วย กลายเป็นเห็นว่าไปด่าทอ ลงกันมา300-400ก็มีเท่าไหร่แม่งก็โถมกระหน่ำเข้า มาด่าเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติ เพราะมันหากินมีผลประโยชน์ร่วมกัน เราถึงบอกให้มองตัวตนตัวละครดีๆ ชื่อแต่ละคนน่ะ ไม่รู้เป็นชื่ออะไรของมันไม่งง เอามาคอมเมนต์คอมมัน พอไปด่าชาวบ้านเขาอ่ะ พอไอ้นั่นมาก็หายหัวกันหมดลบ ชื่อตัวเองลบอะไรทิ้งหมดตามตัวไม่เจอนะ คนเหล่านี้มันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าคนถ้าเขาฉุกคิดได้จากคำถามเราเขาจะบอกว่านี่แน่เว้ยมันเก่งว่ามันกล้าถาม ใช่เราควรคิดมุมนี้นะเราก็จะได้เพื่อนที่ คิดเหมือนเรา อยากจะ ถามคำถามนี้เหมือนกันแต่ไม่กล้า อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เพื่อนกลุ่มนี้มา ในขณะเดียวกันเราก็โดนด่ายับไป300กว่า ไม่เป็นไร นะทำบุญไป อ๋อ ผิดพรบครับผิดแน่นอนครับมัน ถ้าแสดงอันเป็นเท็จไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเท็จแล้วมีคนเสียหายเราก็ต้องตกเป็น จำเลยไปนะแล้วก็ไปว่ากันในศาลท่านสุชาติบอกผมก็ตอบไม่ได้นี่ครับคุณเล่นถามคำถามที่ผมตอบไม่ได้ แล้วทำไง ก็ใช่ไง คุณเล่นถามคำถามที่ผมตอบไม่ได้เพราะอะไรไม่ได้ผมไม่มีความรู้เรื่องว่าชี้แท้เท็จได้ไงนะ มาอธิบายให้ความรู้คนอื่นเขาได้ไงพอถามไม่ได้ก็มึงถามไม่ตรงคำตอบถามให้มันตรงคำตอบเลยกูเนี่ยถามเรื่องพิมพ์เรื่องความเก่าเรื่องเนื้อเนี่ยเดี๋ยวกูจะตอบให้มึงเล่นถามแม่พิมพ์กูไม่รู้กูจะไปตอบยังไงมึงถามให้ตรงคำตอบหน่อยดินะท่านเตสถามให้ตรงคำตอบหน่อย ผมตอบไม่ได้นะ แล้วความรู้มันก็ไม่พอแล้วนะลบลบลบ ถามเรื่องเนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไงลบลบลบ ถามไม่รู้เรื่องเลย <laughs> มึงถามไม่รู้เรื่องนะไม่ใช่กูตอบไม่รู้เรื่องถามไม่ตรงคำตอบ ลบลบลบ ไม่ไลฟ์ดีกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์สดละเดี๋ยวเจอเป็ดจิก <laughs> นะ ท่านสวนลุงประเสริฐบอกว่าดินปุ๋ยในถุง มองไม่เห็นข้างใน ดูโลโก้ก็รู้แล้วครับ ผู้ผสมย่อมรู้ดีครับ ก็ถ้ามีความรู้ความชำนาญ แล้วก็แยกได้ แยกได้จริงๆมันแยกได้จริงๆวันนี้เซียนไม่ขาย พระครับ ขายอย่างอื่นแล้วครับ ผมหากใครมองออก ไม่รู้นะบางทีเดี๋ยวนี้เขามาเล่นพระใหม่แล้วเขาไม่เล่นพระเก่าแล้วเขาไม่รู้พระเก่าจะมีตอบคำถามเมื่อแท้ได้ยังไง ถ้าพระใหม่มันก็จะมีนี่ใครสร้างเมื่อไหร่ยังไงปีไหนมีประวัติ นะ อะไรเพราะอะไรเพราะปลอดภัย สังเกตดูประกวดก็เดี๋ยวนี้ก็พระใหม่เยอะนะพระเก่านี่แทบจะ หาคนไม่ได้แล้ว เพราะมัน ความรู้อ่ะมันอยู่ที่ความรู้ความรู้ไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้ จริงๆนะ จีนยังปลอมไข่เป็ดไข่ไก่ได้เลยทำไมพระ จะปลอมไม่ได้ ที่เห็นก็พระปลอมมากมายก่ายกองใช่ใช่ นะบางทีก็พระมาอธิบายเป็นพระแท้ในพระปลอมทั้งนั้น ยังแยกกันไม่ออกนะ ดูความเก่าความเก่าปลอมได้เนื้อปลอมได้ไหมปลอมได้พิมพ์อ่ะปลอมง่าย ทำไมจะปลอมไม่ได้ขอบคุณมากครับครูสำหรับความรู้ที่ไม่ยึดติดกับความเชื่อในทุกวันผมไม่อยากให้ทุกคนเชื่อแม้กระทั่งเชื่อผม แต่ผมอยากให้ทุกคนยึดความจริงอะไรที่มันเป็นความจริงเนี่ยให้เรายึดไป แล้วเดี๋ยวเราจะมีคำตอบเรียนรู้เรื่อยๆว่าอะไรมันไม่ใช่อย่างน้อยเราตัดตัวเลือกตัดตัวเลือกตัดตัวเลือก ที่มันไม่ใช่เราก็จะเหลือข้อเท็จจริงไปเรื่อยๆคือแล้วน้ำมันเริ่มแห้ง ที่เพื่อนบอกว่าน้ำลดแล้วเดี๋ยวตอมันจะผุด แล้วเดี๋ยวเราจะเห็น นะครับผมสันนิษฐานว่าแม่พิมพ์จะใช้แบบประกอบ เมื่อพระเริ่มแห้งก็แกะพระออกครับครูเดาอย่าเดา นะ อย่าเดาจนกว่าเราจะรู้ความจริงนะ อะไรก็ตามถ้าเราเดาอะ คนอื่นเขาก็จะเนี่ยเหมือนมีเมื่อคืนนี้ก็มาถามผมเรื่องเนี้ยแม่พิมพ์ตัวผู้กับตัวเมียจะต้องประกบอะไรกันนี้นั่นมันไปฟังเขามาแล้วก็มันอย่าไปคาดเดา นะอะไรที่ เป็นความรู้อะนะครับเดี๋ยวมันจะเจอเองจากหนึ่งเราจะได้2 3 4 5ไปเรื่อยนะเพราะเรามาถูกทางแล้วนี่นะท่านก็พอจะมาถูกทางแล้วนะเมื่อคืนก็ได้คุยกัน เห็นหน้าพระท่านแล้วก็โอเคดีใจ นะ แต่ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะโอเคสำหรับไงวันนี้ก็ พอกันแค่นี้ก่อนนะ ขอปัญญาจงสถิตกับเพื่อนๆครับแล้วก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ